สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ พวกเรานะคะก็อยู่กันที่12 ปันนานะคะ เมืองเชียงรุ่ง แล้ววันนี้นะคะบีก็มีแผนที่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชมคริสตจักรแห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่ หมู่บ้านนะคะของชาวไทลื้อนะคะ เพราะว่าคนที่หมู่บ้านไทลื้อที่นั่นนะคะเขาก็นับถือศาสนาคริสต์กันนะคะ และบีก็เชื่อว่ายังไม่มีใครที่เคยพาไปเที่ยวที่นั่นมาก่อนนะคะ และเดี๋ยววันนี้บีจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูคริสตจักรแห่งนั้นกันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็มาแวะทานข้าวกันที่ บ้านคนรู้จักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วเราจะไปที่นั่นกันค่ะ เหมือนตรงนี้เหมือน ไม่ใช่บ้านของเขานะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนแบบว่าสวนนะคะ เป็นสวนของบ้านเขานะคะ เห็นว่าเป็น คุณลุงของ เป็นเพื่อนของพ่อเหลาป่านนะคะ ก็คือเรียกคุณลุงก็น่าจะถูกต้องแล้วค่ะแหมถึงแล้ว อ้าวแล้วเข้าทางไหนเนี่ย <laughs> อี จะลื่นไหมนี่ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
来来来，
โอเค
找俺聊กัน 找开呢。
我怎么嘞？
这是果园儿。
在家里嘛。
อ๋อ อันนี้เป็นสวนส้มโอนะคะ อุ๊ยมีหมาด้วยบีกัว
他住公棚好舒服，那把鞋子脱在那里。
不多行，不多了，不多了，不多了。
นี่เป็นส้มโอนะคะ บ้านสวนก็แบบเล็กๆน่ารักดีนะคะ มีสุนัขหนึ่งตัว
你
เราเกินเตี้ยนี้ฮาว
好。
<laughs>
ไปมุม
อาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ
ไปไหนไปไหนก็มันอยู่ที่ไปไหนก็มันตัวเนื้อมาเก็บเรื่องบุญนะบอก来，
哦，
一水带霞，一茶打酒，
好，以水代茶。
嗯，爷爷好
สวัสดี
สังก็ดี
呢，
然后呢，
นะ
对。
两个梨呢，哦，我刚带一点梨啊。
สังก็ดีนะเตี้ย <laughs>
这个吃了之后，你们吃的就是甜的，
嗯嗯
这是要吃淡的。
嗯
我们吃的时候，盐把这个佐料就带去，
嗯
放那个这个瓶子这么大带去，
嗯
然后买你们的那个菜来蘸，
嗯，
不是么吃不进去。
就是您去泰国，您自己要带这个东西，
哦，对对对，什么不带就带这个
因为觉得
干酱进去啊，酱进。
对，因为觉得那个泰国的太甜，
哦，对对对，他们点菜进
它不是泰国是酸辣吗？不够辣，
还不够一点去啥的，
还不够，必须自己带这个东西去啊
这是有，这是有那个地，另外外面都有的，
辣椒面。
啊
这个我们本那去做生意都有的。
啊啊
我侄儿在泰国的，
啊！
เขา说个我们有的呢，
เป็นไงบ้างคะทุก
เออ
คนเดียวคน
คนอาหารเหมือน
เดียวคนขายจริงก็ไปไม่คุย
ไทยนะบางอย่างอย่างอันนี้ก็เป็นเป็ดย่างนะคะ ปลานะคะ
和
ป่า
ปลาย่าง
ปลา
อืม
ปลายัง
แล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนยำนะคะ
อืม
凉拌
อันนี้ผัดยอดมะระนะคะทุกคนแล้วอันนี้ก็เป็นเหมือน
酸牛肉，
อืม
แหนมนะคะแหนมเนื้อ
อืมขนมจีน
过来，
อันนี้แคบหมูหนังหมู
หนังก้อง
番茄酱，这个是
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
น้ำนี้
น้ำพริก
孙子
ผักมัน
นะคะน้ำพริกมะเขือเทศ
讲的。
น้ำไม่
อันนี้ก็เป็นน้ำพริกเหมือนกัน
อันนี้เป็นน้ำหนอ
น้ำพริกน้ำหนอ น้ำ
น้ำหนอ
หน่อไม้เหรอ
หน่อไม้
น้ำพริกหน่อไม้
เออ
อ๋อเป็นน้ำพริกหน่อไม้
ใช่
เราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่านะคะทุกคน
ตัวพี่ตัวน้องแล้วมั้ง
ตัวคุณยิงตัวนี้นี่เป็นล้านยิงตัวได้แต่
เนอะ เออ
พ่อแม่เดียวกัน
อืม
ปีนกับหูที่เต
เออ
ตัวเหนียวอ่อนตัวนี้เก๋นึง
อืม
ตัวคนใต้ตัวหนุ่มนิดนึงตัวคนใต้นี่ก็พอป่าสีเนียน
อืม
ป่าเออเนี่ยเกิด
ตัว
คนใต้นี่
ลูกไปยิงเนี่ยเอาอ้อนนะมั้ง
ต
ตอนนี้พัอมีร้านนี่เนอะ
วคนยิง นี่สี่เนียนเกิดนี่
เออ
ตัวนั้นพอมีร้านท่านะ ทีนี้ พอเดี๋ยวนี้มาไหนก็ไม่กูมาก็มาแล้วไม่กูมาบ้านเขาทำนะไทยกูก็มาบ้านเขาทำนะ
เออ
เออ
ดีเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไทยกูเนี่ยอาจารย์คำอาย อาจารย์ปาจิต โอ้มาที่มันแน่ นี่สำนัก มันแน่กูได้ดีครับ
อืม
เดี๋ยวนี้
มาทำอะไร
อืม
สอนเต๋าคนไทย
คนไทย
ไอ้นั่งเป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
อืม
มาที่บ้านนั้น
อืมบ้าน
อีปู่
อันนี้กูตัวที่จุงโกที่มึงบัดแรกที่นี่
อืม อืม
เดี๋ยวนี้อะ ตัวพระอาทิตย์นี่ยังมาอยู่ตัวอะคำอายนี่ออกไปแล้วเป็นพยาเทวาที่นี่
他
พระ
他们也是信基督教的
อ๋อ
คนไทยก็มา
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้ว
เออ
ชิงหลายชิงไม่ชิงหลาย从那里来的是吧
อืม ลุกเชียงใหม่เชียงรายไปอันกรุงเทพไปไหนมาพวกนี้
กูตัว
ใจตัวอันเป็นอาจารย์เนี่ย
ตัวอาจารย์ตัวนั้นนี่ลุกไปนั้นมาแล้ว
อืม บาทหลวงฮะ
คงเทียบแล้วคงเทียบว่าที่นั่น
ลุกกรุงเทพมา
อืมอืม
ที่เชียงใหม่ไปนั้นมา
อืมอืม มาสอนหนังสือเหรอ
สอนหนังสือ
อืม
มาสอนเต๋าอันนี้ไอ้เธอ
อืม
เออ
ว่าจบมันก็ปอใต้สอนแต่ก็เดี๋ยวโตไทย
เดี๋ยวหูไล่นะ
โตไม่กูหูซ้ำแล้ว
อืม
ควานอีกควานเปิ้นเขาหอยนให้เขาโตหอยน
อ่า
他们一起常回去了，新疆的来，新疆去了那个就来这样，
又来啊都来又来啊啊，好，
哦，又是来到本那时候，又是来我们寨子了，不来到我们寨子不算，他们说不算来本那不算这种。
啊啊เนอะ 确实，这个凉快是肯定是凉快，
它是不会有风湿，
但是呢，但是你现在呢，你让在这住呢，新鲜行，关键是这蚊子什么的都 <laughs> 没有任何地方那个蚊子都进来了，对吧？
它不沾地。没有，
这不进来的，这里
现在，
不进来，
对，
进来了，对对对，所以年轻人不喜欢嘛。
对，小郭，现在是不
ตอนนี้นะคะก็ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ แผนของเราจะล่มไหมนะคะ เดี๋ยวเรา
好在。
มาดูกันค่ะ
都上一张牛皮嘛，要多10张牛皮给你。拿那个以前那个老爷那个，他和那个国王就说有这个是这个
肾结石，阑尾炎，
阑尾炎，
嗯，
就疼了，起不来了，再过3天要死了。他告别了他媳妇，他爹妈告别，他儿子们告别了，我再不成了，要死了，我们这个神父来看就没事，我们这个神父来开刀就好了，一个礼拜会走路了。然后他说要什么，要把那样给你办，他说不要，我是要一张牛皮就够了。那以后我要盖房子，盖房子时候我要收土地，你再把外面撵出来的那个不好不好那种收下来，这种收下来就再买用建
第一个慢人
好了之后，然后再发打下来就下来那这个地方有没有这样有嘛？他们去收方便了。哦，这个一说神太好了，太灵了。外面这个敢老拜人这么宽，不敢来吸福了，景文人不敢来吸福了。
慢游。
เดี๋ยวเรานะคะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
嗯。
แล้วเดี๋ยวบีกำลังจะพาทุกคนไปที่หมู่บ้านที่มีคริสตจักรกันนะคะ ที่มีโบสถ์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ นี่ก็สวนคุณลุงนะคะ ส้มโอนะคะ ฝนตกอ่ะ <laughs> ฝนตกนะคะ แผนของเราช่วงนี้ก็คือจะฟ้าก็จะอึมครึมนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ โอ้โห แล้ววันนี้วันอาทิตย์นะคะ ปกติที่โบสถ์เนี่ยเขาจะมีงานนะคะ เหมือนมีเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ไม่รู้ยังไงนะคะ เนี่ย ก็อาจจะยังมีคงมีเหมือนเดิมนะคะ เราก็กำลังจะออกไปที่ รถจอดนะคะ
好，走。
好了。
คิดว่าหมู่บ้านน่าจะอยู่ข้างหน้านี้นะคะ เนี่ยขวามือเนี่ย
马列基督教堂，真可参观了，说到底。
น่าจะเป็นที่นี่นะคะเนี่ย
下次。
แล้วตรงนี้นะคะก็ คือโบสถ์นะคะ คุณลุงคนเมื่อกี้นะคะ เขาก็นับถือ คริสต์เหมือนกันนะคะ เอาจริงบีมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้น้อยมากเลยนะคะ บีคิดว่าก็ที่นี่ก็คือเหมือนเป็นโบสถ์คริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะคะ <laughs> ประตูล็อกนะคะ ผู้ใครเหมือนนานนะ แล้วก็โบสถ์แห่งนี้นะคะ ปกติในวันอาทิตย์ตอนเช้า 8 โมงนะคะ ทุกคนก็จะมาไหว้กันนะคะ เหมือนบีก็เรียกไม่ถูกนะคะ ก็น่าจะเหมือนมาทำพิธีมาไหว้กันนะคะ มาไหว้กันนะคะ ตอนช่วง 8 โมงเช้าค่ะ แล้วพอตอนบ่ายนะคะ ทุกคนก็จะไปรวมตัวกันเพื่อเล่นวอลเลย์บอลที่สนามด้านข้าง นี่ค่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็มีตลาดด้วยนะคะ นี่ก็คุณอาเขามาขายของนะคะ นี่นะคะ คนไทยลื้อนะคะ ก็จะมีย่ามเล็กๆนะคะเหน็บไว้ที่หลังแบบนี้นะคะ ก็เป็นอารมณ์เหมือนตลาดเล็กๆนะคะ แบบขายเสื้อผ้าสำหรับคนในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ทั้งหมู่บ้านนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นพี่ๆเขาเล่นวอลเลย์บอลกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นที่นี่ทั้งหมดนะคะ ก็คือนับถือศาสนาคริสต์ค่ะ แล้วก็ พวกพี่เขาอ่ะก็เป็นชาวไทยลื้อนะคะ ที่นับถือศาสนาคริสต์ทุกคนเห็นไหมคะ หมู่บ้านที่นี่นะคะ บนหลังคาก็ ถ้าไม่ผิดนะคะ ใช่ไหมคะ บนหลังคาจะมีเหมือนไม้กางเขนนะคะ เห็นไหมคะ สีน้ำเงินข้างบนนะคะ บ้านเรือนที่นี่ก็สวยดีนะคะเนี่ย หลังนี้ก็สีส้มมาเลยนะคะ อ๋อ
每天下午他就来了，来卖。
เดี๋ยวเราจะแวะตลาดสักหน่อยนะคะ นะ น้ำผึ้งนะคะมะม่วงนะคะขนุนนะคะ ถั่ว แล้วก็ อันนี้นะคะก็เป็นข้าวหลามนะคะ
มันยังมีปู
โอ้ย ปูค่ะ เห็ดนะ ลิ้นจี่ อะ ปลานะคะแล้วก็หน่อไม้ โอ้ยทุกคนดูบรรดาเห็ดดิ แล้วก็ซื้อหน่อไม้กลับบ้านนะคะ
那
这个怎么卖大哥？
海院
这个多少钱阿姨
5块。
？5块啊。
一个5块，
嗯。
那个钱呢？
这个是天菜，
多少钱吧？这个啥
那个2块，
2块。
2块。
？2块。ใบอะไรอะตะเกอ
猪啊？
เย่ใช่เหรอ
什么菜啊？这个
那个好吃呢。
ผักหวานนะ
ผักหวานเหรอ
ผักเถอะปลาไม้
หน่อจะมาไม่อ่ะ
10块一斤，
ฮะ
10块钱一斤。
一斤
10 块钱一斤เหรอ
块。
หน่อไม้นี้นะคะก็一斤10块钱
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวาน
他们在山上都
เฮ้ยเห็ด
那个
阿姨这个怎么卖
50一斤，
ฮะ
50一斤。
50。
50一斤เหรอ เห็ดอย่างนี้นะคะก็ อีจินนะคะ
一斤。
50หยวนอันนี้50หยวน อันนี้เป็นเห็ด
เห็ดแดง
เห็ดแดงเหรอโอเค
他在你过多呗，你过多。
ทุกคนอันนี้คือไข่มดแดงนะ โอ้ย
在那得可掉。
ไข่มดแดง ไข่มดแดงเจ็ดมาม่าอ่ะ
才有一包吗？
25。
25啊，这个25，一共啊，哎，一共啊，25啊，嗯，大哥会弄吧，我买。
我买。
大哥บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านนะคะบีเอาจริงๆนะบีก็กินไม่ค่อยเป็นหรอก แต่รู้ว่าบ้านเราก็กินนะคะ
什么25、20？
อาหรือ不行
不行就不买了，留着人家也不买了，给22了。
ตอนนี้กำลังต่อราคานะคะ
你们也不好卖，我这个。
จาก25หยวนเหลือ20นะคะ
哈哈哈哈。
เขาไม่ให้นะคะ
没得零钱，你说给他，人家只给23的了，啊。
เขาไม่ลดให้นะคะ ตอนนี้ก็ต่อราคาไม่สำเร็จนะคะ แม่ค้าไม่ให้นะคะ ต่อเหลือ20นะคะเขาไม่เอานะไม่ได้นะคะ20หยวนก็ประมาณ100 บาทไทยนะ เขาไม่ให้ก็เลยต่อ22หยวนนะคะ110บาทไทยนะประมาณนะก็ไม่ให้นะคะคือจะเอา25หยวนนะคะก็เดี๋ยวลองดูค่ะ ตอนนี้คงต้องจ่าย25หยวนแล้วนะคะ25หยวนก็ประมาณ125 บาทไทยค่ะทุกคน
给23了，哎，2块他也会买。
สรุปตกลงยอดได้ที่23หยวนนะคะ ได้ที่23หยวนนะคะ ก็ <laughs> bye bye ค่ะ ก็เอามาแล้วนะคะ23หยวนนะ
我要小呢，我要贴八上面的，我。一斤多少？30。
โอ้ยมีอะไรไม่รู้นะคะ เหมือนโรตีนะคะ แต่เราจะไปกินไข่มดแดงนะคะ กลับกันดีกว่า ตลาดคึกคักนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็เพิ่งเลิกเรียนกันนะคะ ตลาดนี้นะคะ ส่วนใหญ่ชาวฮาหนีสูนะคะ ก็คือบ้านเราก็จะเรียกว่า ชาวอาขานะคะ เขาก็จะไปหาของป่ามานะคะ แล้วตอนเช้าเนี่ยพอเขาไปหาของป่ามาเนี่ยเขาจะเอาลงมาขายนะคะ เอาลงมาขายกันที่ตลาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นของที่ตลาดเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับของที่ได้มาจากป่านะคะ หรือว่าเป็นอาหารป่านะคะ แล้วในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก็มันจะมีอารมณ์เหมือนกับว่าเขาอยู่กันในหมู่บ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็จะมีเหมือนกับว่าไม่ชอบคนเนี้ย แบบยกตัวอย่างเช่นบีไม่ชอบคนนี้ อีกคนนึงก็ไม่ชอบคนนี้เหมือนกัน แล้วคนอื่นๆก็ไม่ชอบคนนี้ด้วย เขาก็จะเหมือนแบบว่าก็หลอกบ้างว่าเนี่ยเป็นผีนะ เป็นปอบนะบียกตัวอย่างนะคะ มันก็มีหลายเหตุผลหลาย แต่เขายกตัวอย่างให้บีฟังคือประมาณอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะหลอกว่าเป็นปอบนะคะ ขับไล่ออกจากหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยในสมัยนั้นนะคะ ก็จะมีแบบเนี้ยเยอะมากนะคะ ก็คือแบบขับไล่ออกไปหลายคนมากเลยนะคะ แบบหลายๆหมู่บ้านนะคะ จนคนที่ถูกขับไล่เนี่ย เขาก็ไปรวมตัวกันนะคะ เพื่ออยู่ด้วยกันนะคะ ก็ไปสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกัน ทีนี้ มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ มิชชันนารีชาวอเมริกันนะคะ ก็ได้มาที่จิ่งหงนะคะ ก็คือเชียงรุ่งนะคะ มาที่เมืองเชียงรุ่ง แล้วตอนที่มิชชันนารีอเมริกัน มานะคะ ตอนช่วงนั้นน่ะต่ายหวางนะคะ ก็คือกษัตริย์ไทลื้อนะคะ เป็นไส้ติ่ง ไม่รู้จะรักษายังไงนะคะ ทีนี้มิชชันนารีชาวอเมริกันท่านนั้นนะคะ ก็ได้รักษาไส้ติ่งนะคะ ให้กับกษัตริย์ไทลื้อนะคะ หายนะคะ ทีนี้ กษัตริย์ไทลื้อก็เลยพูดว่า อยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากจะได้อะไร มิชชันนารีอเมริกันท่านนั้นก็บอกว่าอยากจะ ทำโบสถ์นะคะ อยากจะสร้างโบสถ์ต่ายหวางก็เลยอนุญาตนะคะ ทีนี้พอ อนุญาตแล้วเนี่ยก็สร้างโบสถ์ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้มิชชันนารีชาวอเมริกันท่านนั้นนะคะ ก็ได้ ช่วยเหลือนะคะ เหมือนดูแลนะคะ คนที่ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านกลุ่มนั้นนะคะ ก็ดูแลความเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ ยุคนั้นก็จะมีเรื่องของโรคเรื้อนนะคะ มิชชันนารีท่านนี้นะคะ ก็ ช่วยดูแลรักษานะคะ แล้วก็เอ้ยเป็นอยู่ยังไงบ้างสบายดีไหมดูคนเฒ่าคนแก่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ ช่วยทุกๆอย่าง จนผู้คนกลุ่มนี้นะคะ เขารู้สึกว่า มิชชันนารีชาวอเมริกันคนนี้เป็นคนดีนะคะ ก็เลยทำให้พวกเขาอะนับถือ ศาสนาคริสต์ค่ะ ตอนนี้ก็เลยในเมืองเชียงรุ้งนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เลยมีอยู่ 3 หมู่บ้านนะคะ ที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็นับถือกันทั้งหมู่บ้านด้วยนะคะ คือทุกคนนะคะ ผู้ใหญ่เด็กนับถือหมดนะคะ ก็ เรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะ